ทีนี้พอบอกรมน เราใช้คำย่อว่ารมนตรงนั้นไม่ได้แก้เยาวชนไม่ต้องไปสนใจใช้ใส่คำว่ารมน รมนก็รักษาความมั่นคงภายใน รมนชั้นหนึ่งปืนก็ลั่นปึงปังพอปืนก็ลั่นปึงปังให้ยกมือสองข้างสองมือแล้วก็เฮ้อย่างนี้นะได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้เครือข่าย เครือข่ายเออ กูลืมไม่ใช่เอาปืนดังปังเสียง เอาปืนดังปังเสียง เอารอรอ เอาปืนดังปืนปัง ปืนดังปังเสียง เอาปืนดังปังเสียง เอารอรอชั้นหนึ่งเอาปืนดังปืนปัง ปืนดังปังเสียง เอาปืนดังปังเสียง รอรอชั้นหนึ่งเอาปืนดังปืนปัง นักเรียนเคยไปเที่ยว